สวัสดีค่ะคุณยายทองสีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณยายเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันว่ามีผู้ชายเอานกมาให้เนาะเอานกมาให้อยู่เฮือนว่าสั่น
อืม
ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ลืมถามเนาะบ้านเลขที่ก็คือหนึ่งสามสี่เนาะบ้านเลขที่ของคุณยายเองเนาะค่ะ
เออแม่นแม่น
เข้าบ้านเลขที่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าตีเอาจากนกมี เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะมาคอมเมนต์ตีให้ว่าหกหนึ่งว่าสั่น เขาเทิงบนเทิงล่างเลยค่ะงวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะ คุณยายนี่ฝันคักว่าสั่นฝันมือไรคะคุณยาย
มันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะสาวนิ้งมาตามคุณยายมือนี้วันที่
อืม
เก้าเนาะค่ะวันที่เก้ามาตามคุณยาย เว้าสู่ฟังเลยค่ะฝันแนวไรนอ
โอ้ยฝันว่ากระเป๋าโทรศัพท์เสีย เงินอยู่หันสองพันห้า
อืม
โอ้ยมันเอาของกูไปใส่เอ้ยเอาเงินกูเบิดละเนาะว่าสั่น แม่จมหลายโดนเติบมันเลยเห็นมันเอาเงินเอากระเป๋ามาดึกให้ เอากระเป๋ามันว่ามันหลุดสีกซีบออกเบิดให้แล้วเจ้าของเขียดได้ เสียใจที่ได้เงินสองพันหาให้ว่าสั่น คงมีผู้สิปลุกคนว่าลูกเมียขึ้นมาจนเมื่อยเว้ย
อืม
ไม่มีเท่านั้น
ฝันสั้นๆเนาะ
อันสั่นๆข้าแต่ให้
ฝันบ่ยาวค่ะ ค่ะขอถามคุณยายได้บัดนี้สิถามคุณยายว่า
อืม
คนที่เอามาให้นั่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเอา
เป็นผู้ชาย
เอากระเป๋าไปแล้วก็มาโยนให้อืม
จังแม่นคนใสหังเอามาโยนให้แล้วว่าหนี จังแม่นผู้ใด
สี่กระเป๋ามูลเบิดเลย
สีกกระเป๋าสีกซีบออกก็ว่า
อืม
อ่าจางปางอยู่เงินกูยังบ่ยังเงินกูยังบ่หลุดบ่ยังหลุดบ่ไปเบิดบ่เหลือพอบาทเพิ่นว่า
ค่ะ
อุ้ยลุกขึ้นมาเห็นเงินกระเป๋าก็ให้แต่ลุกขึ้นมาหูเมียขึ้นมายังใจบ่ดีอยู่เว้ย
ค่ะ ในกระเป๋านั้นมีเงินอยู่สองพันห้าแม่นบ่คะ
เป็นหยังเป็นแนว เออมีเงินอยู่สองพันหาวันน่ะ
อืม
โอ้ยมันเอาของกูไปเบิดแล้วเนาะ
ค่ะ บัดที่นี่ ในความฝันนี่คุณยายนี่ร้องไห้เสียใจคัก
เออ
แล้ว
ให้
พอตื่นขึ้นมาก็ยังไห้อยู่แม่นบ่คะ
ให้สั่นแหล้ว
อืมพอตื่นขึ้นมาก็ยังไห้เสียใจ
เสียใจ เออ
น้ำตานี่เปียกเบิด
<laughs>
โอ
ข้าแต่ให้ยังว่า
้ แสดงว่าฝันคักเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่มีผู้ปลุกบ่ก็เสียใจก็ให้แม่มันคือเก่า
อืมค่ะ ขอถามคุณยายอีกเนาะค่ะ
อืม
อายุคุณยายนี่จักปี
แน่ เจ็ดสิบห้าบ่
เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะคุณยาย
อืม
อายุเจ็ดสิบห้าปีเกิดพศเท่าไรนอ
เจ้า แน่ บ่สอง เออสองสี่เก้าสองบ่
สองสี่เก้าสองเพิ่นว่าค่ะอันนี้คือตรวจเช็คในบัตรประชาชนเรียบร้อยเนาะค่ะสองสี่เก้าสองเป็นพศเกิดของคุณยายทองสีเนาะค่ะ
เออ อืม
อายุเจ็ดสิบห้าปีกระติดไว้นำเนาะคุณยายเนาะเพราะว่าฝันว่าเจ้าของได้ให้เนาะค่ะเสียใจ
เออ แม่นแม่น
ร้องไห้เสียใจจนตื่นว่าสั่นน้ำตานี่ยังไหลยังเปียกอยู่เพิ่นว่าค่ะคืดน้ำเงิน สองพันห้าร้อย เนาะค่ะ
เสียดายเนาะ
ค่ะ แนวทางนี่ สองพันห้าร้อย ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ค่ะ ให้เพิ่นไปตัดกลับหมุนเอาเนาะ
อันตัวให้หมุนเอาเองโลด
ค่ะ เป็นจำนวนเงินเนาะค่ะ สองพันห้าร้อย
อืม
ที่อยู่ในกระเป๋าเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสิตีเพิ่มก็สามารถตีได้เนาะค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ
เออ
พูดคุยกันว่าฝันแบบนี้ตัวเลขนี่สิเป็นตัวใดเนาะคุณยายเนาะค่ะแต่ว่าแนวทางคุณยายให้มากก็คือมีอายุพศเกิดแล้วก็จำนวนเงินเนาะค่ะ
แมน แมน ตอนนั้นตัว
ที่หายไปจากกระเป๋าเนาะ
เออ
ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่มี
มีซ้ำนี่เนาะ
เออมีซ้ำนั่น
ค่ะ ขอบคุณคุณยายได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายทองสีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คุณยายทองสีนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ในความฝันนี่ฝันว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่ามาลักเอากระเป๋าเงินเพิ่นเพิ่นว่าในความฝันนี่เนาะกระเป๋าเงินนี่ลักไปแล้วนี่ก็เอาไปสีขาดมุนเบิดเพิ่นว่าแล้วก็เอาแตะโตกระเป๋านี่มาโยนให้เพิ่นว่าในความฝันนี่คุณยายก็ร้องไห้เสียใจเนาะค่ะคิดนำเงินว่าซั่นในกระเป๋าน่ะมีเงินอยู่ สองพันห้าร้อย บาทเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะมีเงินอยู่ สองพันห้าร้อย บาทเพิ่นก็เลยว่าผู้ชายคนนั้นก็คือสิเอาเงินเพิ่นไปเบิดแล้วเพิ่นว่าเบิดเงินเบิดซ่านมีเงินอยู่ซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะร้องไห้เนาะค่ะจนตื่นเพิ่นว่าตื่นขึ้นมานี่น้ำตายังเปียกน้ำหนาอยู่เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าไห้อีหลีเพิ่นว่าเสียใจแห้งเพิ่นว่าคิดนำเงินเนาะค่ะคุณยายนี่เพิ่นก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะเป็นตัวเลขอายุเนาะค่ะอายุของคุณยายเองก็คือเจ็ดสิบห้าปีเต็มเนาะค่ะอายุของคุณยายเจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะเลขสองตัวแล้วก็พศเกิดเนาะค่ะเกิดพศสองสี่เก้าสองเนาะค่ะเป็นพศเกิดของคุณยายทองสีเนาะค่ะที่ให้เลขอายุเพราะว่าคุณยายเพิ่นฮ้องไห้เนาะค่ะส่วนมากคนที่ฝันว่าเจ้าของฮ้องไห้เสียใจจนตื่นนี่ก็คือมักมาอายุค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สองห้าศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ สองพันห้าร้อย นี่เป็นจำนวนเงินที่หายไปเนาะค่ะในความฝันนี่มีเงินในกระเป๋านี่ สองพันห้าร้อย บาทเพิ่นว่าแต่ว่าผู้ชายคนนั้นนี่ที่มาลักเอากระเป๋าไปนี่เอาเงินไปเบิดแล้วเพิ่นว่าเอาแต่กระเป๋าเปล่านี่มาโยนถิ่มให้คุณยายเนาะค่ะมีเงินอยู่ในหัน สองพันห้าร้อย บาทเพิ่นก็ให้จำนวนเงินมาเนาะค่ะเป็นสองห้าศูนย์ศูนย์เนาะค่ะตัดออกมาก็คือสองห้าห้าศูนย์ค่ะตัดเลนค่ะถ้าผู้ใดมักศูนย์ศูนย์ก็จับศูนย์ศูนย์นำเด้อค่ะเพิ่นว่าค่ะค่ะเป็นแนวทางของคุณยายทองศรีในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ